อ่าสวัสดีครับ ก็วันนี้มา เอ่อ พา ชมเนาะแล้วก็ คืออันนี้ เรียกว่าอะไรรีวิวนะครับ เพราะว่าผมไป ดูไลฟ์ของทางธนภัทร แล้วก็ร่วมกิจกรรม กับทางทางเจ้าของแบรนด์นะครับ ก็อยู่ที่นี่นะ facebook dot com slash ธนภัทรห้าเก้า นะครับ ก็เลยได้อันนี้มาสองอัน ก็เดี๋ยววันนี้มามาแกะกล่องให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอ่านคุณสมบัติให้ฟัง นะ ส่วนรายละเอียดของ สินค้าที่ทาง น้องเมจิเขาแจกเนี่ย ก็ ให้มาดูตาม ไลฟ์ของเพจธนภัทรได้เลยนะครับ ซึ่งคิดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะไลฟ์กันอีกรอบหนึ่งนะ เอาละเอาละ มาเลย อันนี้ได้มาสองสองอัน ได้มาสองอัน ก็คือ ธนภัทร Face and Body Lotion นะครับ เดี๋ยวทิ้งทิ้งไว้อันหนึ่งแล้วผมอ่านอันหนึ่ง เอ่อ เป็นสูตรธนาคาร เดี๋ยวผมอ่านของธนาคารก่อน ธนาคาร Face and Body Lotion เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ลดการอักเสบของสิว อ่าสำหรับคนที่สิว มีสิวใช้นี้ นะฮะ ใช้นี้ ส่วนอันนี้เป็น อีกอันนึงเป็นสูตร สูตรนี้คือเซรั่มบำรุงผิวหน้า สูตรว่านหางจระเข้ผสมน้ำผึ้ง อ่า เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวควบคุมความมัน เพราะนั้นถ้าเป็นปัญหาเรื่องความมันให้ใช้อันนี้ คืออันนี้คือ น้ำผึ้งผสมว่านหางจระเข้ นะ แต่ถ้าเกิดเป็นสิวใช้อันนี้ธนาคารนะครับ พอดี เล่นเกมกับ น้องเขาในในไลฟ์นะ แบรนด์ของธนภัทรเนี่ย ก็ เลยได้มาสองอันเลย ก็วันนี้ถือโอกาสที่ดีก็เดี๋ยวมาแกะกล่องมาให้พวกเราดู แล้วก็เดี๋ยวจะส่งคลิปนี้ให้ทาง แบรนด์ธนภัทรนะครับ จะได้เผื่อว่าจะไปใช้ว่าเป็นรีวิวจาก ลูกค้าได้ไหม ยังไม่ได้ใช้ <laughs> อ๋อ เป็นเจลใสเหรอเนี่ย อ่า อะโลเวล่า ฮันนี่ อันนี้คือสูตรน้ำผึ้ง นะครับเนี่ย สูตรน้ำผึ้งเข้าไปใกล้ๆเห็นไหม อ๋อ เห็นอยู่นะ แล้วก็ อ๋อ บีบได้เลย แล้วมันก็จะเป็น เป็นเจลอย่างนี้ ปึ๊บ ออกมา ต้องแป๊บหนึ่ง มีเสียงกึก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  อ่า ออกละ อืม ออกยากหน่อยนะ โอเค ออก ออกมาละ นี่นี่นี่ ประมาณนี้ นะฮะ แล้วใช้ยังไงอะทาหน้าอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย หอมนะ อืม พอดีเป็น ผู้ชายนะ <laughs> ใช้ของพวกนี้ไม่ค่อยเป็นแต่เดี๋ยวพยายามหัดใช้นะฮะ อันนี้ก็ ถือว่าเป็น before แล้วกันนะ หน้าเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวใช้สัก หลายสัปดาห์ เดี๋ยวถ่าย after ให้ดู โอเค อันนี้คือธนภัทร น้ำผึ้งนะ เดี๋ยวดูอีกขวดหนึ่ง อันนี้คือธนาคาร คิดว่านี้น่าจะเหมาะกับผมมาก เพราะว่าหน้าผมจะเป็นผดๆผื่นๆนะฮะ ลองแกะดูว่าเหมือนกันไหมปึ๊บ อ๋อ ธนาคารจะเป็นสีเหลือง อืม เนื้อ เนื้อเจลจะเป็นสีเหลือง เดี๋ยวลอง ลองบีบดูนะ ปึ๊บ อ่า นี่เป็นอย่างนี้ สีเหลืองนะครับ ทาไปแล้วทั่วหน้า จริงๆเราควรจะต้องทาแยกฝั่งนะ ฝั่งนี้ทาน้ำผึ้ง ฝั่งนี้ทาธนาคาร อ่ะลองทาดู ทีนี้ตอนนี้หน้า หน้าเราก็จะเต็มไปด้วย เซรั่มนะ บำรุงผิวหน้า มัน มันมีเหลือก็เดี๋ยวทามาที่คอด้วยนะฮะ โอเค ก็รู้สึกชุ่มชื้นดีนะ สองกระปุกนี้ก็รีวิวให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับ ของขวัญปีใหม่ นะ เป็นของขวัญปีใหม่ที่ โชคดี <laughs> บังเอิญเห็นไลฟ์ แล้วก็ ก็เลยเข้าไปใน ในเพจ ของธนภัทรนะ ก็ ยังไงใครที่สนใจก็ตามมาที่นี่นะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ธนภัทร ห้าเก้า ก็เดี๋ยวทาง คุณเมจิก็อาจจะมีไลฟ์ต่อไป เนาะ แล้วก็เข้าไปร่วมสนุกกัน ก็จะได้ของ ส่งถึงบ้านเลย นะ งั้นผมเล่นเมื่อวานแล้วก็วันนี้ได้ ได้ของเลย ไม่ช้าเลยเร็วมาก โอเคครับ ไปแล้วขอบคุณนะครับ